โอเคผมถ้าใครอยากได้เพชรก็อย่าลืมทำตามกติกาต่อไปนี้ด้วยนะครับหนึ่งกดไลค์สองกดแชร์สามกดติดตามแล้วกดดิ่งสี่เมนยูไอดีนะครับผมก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับถ้าใครอยากได้เพชรเนาะ โอเคผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Worawit Channel อีกเช่นเคยนะครับผม โอเคผมวันนี้ผมก็จะมาดูกิจกรรมนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะผมก็จะไปดูนะครับผมโอเคผมไปดูที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับผม ไปดูกันเลยนะว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็กิจกรรมอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้นะว่ากิจกรรมอะไรนะครับผม มาตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับผมปานนี้แหละเนาะ นี่นะผมอันนี้น่าจะเป็นอะไรรางวัลปลดล็อกอะไรนี่แหละนะครับผมผมก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ไปดูที่กิจกรรมใหม่กันเลยนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม หอคอยเกียรติยศภูมินักรบนะครับผม ก็ประมาณห้าลูกแก้วนะครับผมได้คาตานะนะครับผม คาตานะของอะไรนี่ครับผมก็ไม่รู้นะว่าคาตานะอะไรนะครับผม เพราะว่าโทรศัพท์ผมร้อนแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเคผมแล้วก็ไปดูที่แปดทีนะครับผมกระทะนะครับผมอันนี้ก็กระทะโอ้โห เท่เกินนะครับผม นี่ก็ชุดนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผมกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะอันนี้ก็ห้าลูกแก้วนะครับผม ไปดูที่กิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับไม่มีแล้วนะครับผม อันนี้ก็สองเก้าเก้าเนาะมาตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดนะครับผม ท่าก็จะประมาณนี้นะท่าทางก็จะประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ผมก็จะรีวิวกิจกรรมบ่อยหน่อยนะครับคุณดูเพราะว่าผมว่าผมจะ ทำไอ้นี่นะผมอะไรอะไรนี่แหละนะครับผมของอะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผม Creator Free Fire นะครับผม แล้วก็มีเรื่องที่แบบ พับจี นะครับผมฟ้องร้องว่า Free Fire ลอกเลียนแบบนะครับผม ก็โดนฟ้องไม่รู้ว่าจะโดนปิดไหมนะครับผมก็เดี๋ยวผมเข้าไป search หาให้นะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะผมก็จะมาแจ้งอีกทีนะครับผมกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับคนดูก็ ถ้าใครอยากได้เพจก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับคนดูก็หนึ่งกดไลค์สองกดแชร์สามกดติดตามกดกระดิ่งสี่เมนยูไอดีนะครับผม ประมาณนี้แหละเนาะ ก็อาจจะพูดขาดๆคล่องๆหน่อยครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคผมไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
เอ้ยเอ้ยดูดิ so hot family พวกกูคือ top แรงสุดแดงกู โอ จี อานาคิงคือบอสแทงกันนิวจริงคือชอปเปอร์ดูโซนคิง the boss แกงละหมัดเปล่ากูโฟคิวไม่ต้องใช้อาวุธพวกมึงก็ลองแล้วถ้าเขาก็เข้ามาเช็คไม่ใช่แค่คิดจะมองอ่ะสกิลกูเหนือกว่าไม่มีใครกล้าคิดจะลองอ่ะพวกกูไม่ so hot step ก็พีคสตอฟรีพร้อมบัลลังก์แต่ยังไม่คิดจะแฟงเฟกกินไม่ที่ชีนิสแลมโบ to ten on the gang I'm a little go.